กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สำหรับทุกท่านนะครับสมาชิกช่องหยิบมาส่องของเรานะครับ รวมทั้งทุกท่านที่เข้ามารับชม ในวันนี้ด้วยนะครับผมห่างหายกันไปหลายวันนะครับผมตั้งแต่ก่อนสงกรานต์จนตอนนี้หลังสงกรานต์แล้วนะครับ เสร็จธุระก็รีบนำพระ มาลงช่องให้สมาชิกทุกท่านได้ชมได้ส่องกันนะครับ วันนี้ก็มีไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับผม ก็พอได้แก้เหงานะครับ สำหรับใครที่ชอบพระบ้านอยากส่องอยากดู มาส่องมาชมกันนะครับสนใจก็ค่อยทักมาที่ 0657755682 นะครับทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับเพื่อเป็นการ เปิดค่าการมองเห็นสำหรับช่องเล็กๆของเรานะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ชุดนี้ก็ยังคง คอนเซปต์ที่300 บาท ทุกองค์นะครับผม เริ่มกันองค์ที่หนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นรูปหล่อเหมือนหลวง พ่อเงินนะครับ หล่อได้สวยนะครับองค์นี้ แต่ไม่ต้องลงกล้องก็ เห็นรายละเอียดชัดเจนครับ ในตาเป็นเม็ดเลยนะครับ ดูให้ใช่ดูให้ชอบดูให้ศรัทธานะครับ สอบถามข้อมูลกันได้ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมไลน์ 0657755682 นะครับ รายการที่1ผ่านไปนะครับผมรายการที่2นะครับ ก็ยังเป็นพระหล่ออยู่นะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ฐานนะครับผม รายการที่3นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับ ตำรามีบอกไว้ว่ามีการจัดสร้างอยู่นะครับผม ดินเก่าๆเลยนะครับ ข้ามดำๆน่าจะเป็นลักนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับถ้า สนใจองค์ไหน อาจจะไม่แจ่มอาจจะไม่ชัดรายการที่4นะครับผม อันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ พิมพ์คล้าย หลวงพ่อเนียมนะครับผม แต่ไม่ใช่เนื้อ ชิ้นเนื้อตะกั่วเป็นเนื้อ ผง พุทธคุณ มีมวลสารนะครับ เนื้อหาดูดีเลยครับผม ในก่อนเม็ดมวลสาร พิมพ์สองหน้านะครับ รายการต่อไป ผงสุพรรณนะครับผมพิมพ์พระผงสุพรรณ ไม่ทราบเกจิไหนสร้างเหมือนกันนะครับ เนื้อดินเผานะครับทูโทนสองสี พระดูเก่ามีอายุนะครับผม ด้านหลังมีรายนิ้วมือหรือเปล่า ไม่มี รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่ทวดครับ ดูคราบไขขึ้นแล้วนะครับผม ไม่แน่ใจว่าออกวัดไหนนะครับ เป็นวัดปราสาทปี06หรือเปล่า พิจารณากันดีนะครับ ไม่แน่ใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้าย นะครับ มีเม็ดพระกำแพงซุ้มกอ เป็นเม็ดๆเลยนะครับผมฝังอยู่ตามวงพระ มีรอย บิ่นนิดนึงนะครับ บางมากครับพระองค์นี้ สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้ สายสมเด็จไม่ควรพลาดครับองค์นี้ สวยใช้ได้ ด้านหลังนะครับผมมีลายแตกรอยแตก สมเด็จองค์ที่สองนะครับ องค์นี้ไม่ทราบที่นะครับผม พิมพ์แปลกดีนะครับ แต่ไม่ทราบที่ ท่านไหนทราบท่านไหนรู้ก็จัดไปนะครับสมเด็จองค์นี้ ด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังมี รอยเป็นเม็ดมวลสาร ครับผมผ่านไปนะครับรายการต่อไป เป็นพระ สิงห์ป้อนเหยื่อนะครับ หลวงพ่อจ้อยนะครับหลวงพ่อจ้อย อยู่ในตลับนะครับผม2540นะครับ สิงห์ป้อนเหยื่อหลวงพ่อจ้อย มวลสารเยอะนะครับมีเส้นเกษาด้วย อาจจะส่องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวแกะได้ปะ ครับผมแกะให้ดูนะครับ อยู่ในตลับแน่นมากครับผม ป้อนเหยื่อนะครับหลวงพ่อจ้อย อ่านในประวัติเห็นบอกว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อจ้อย ก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิม รายการสุดท้ายนะครับ เป็นพระปิดตาห้วยจระเข้นะครับผมนี่เป็นเนื้อผงนะครับ ผสมผงเมฆพัด ของพระปิดตาห้วยจระเข้นะครับ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับที่ท้อง อยู่ในเลี่ยมกันน้ำอย่างนี้นะครับผม พร้อมใช้งาน ที่เห็นเป็น ผงดำๆนี่ก็ผง เมฆพัดนะครับ หามวลสารดีนะครับ น่าใช้น่าเก็บ น่าสะสมนะครับราคาไม่แพง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0657755682 นะครับ ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์ ปีนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับผม EP นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ